สไตล์และความปลอดภัยครบกับรถครอบครัวที่ให้มากกว่าการเดินทางนะคะคันนี้เลยบอกเลยออปชั่นคุ้มแน่นอนได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยมีปุ่ม push start มาให้ครบ และจอเนี่ยได้เป็นจอกลาง touch screen แบบนี้สามารถเล่นเครื่องเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะคะ แสดงผลแอร์แบบดิจิทัลนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา MU-X เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบหก ที่เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย และยังไม่พอนะคะ ยังมีจอกลางมาให้แล้วแบบนี้อีกด้วย ภายในกว้างขวางนั่งสบายแถมได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้อีกด้วยนะคะ และอีกอย่างที่ตอบโจทย์ครอบครัวสายการเดินทางนะคะ นั่นก็คือนี่คอนโซลตรงกลางนะคะ มีโวลต์ชาร์จปลั๊กไฟบ้านมาให้แล้วตรงนี้อีกด้วย แล้วก็ตำแหน่ง ยู เอส บี ให้อีก สองตำแหน่งแบบนี้เลย และบ้านใดนะคะที่มีสัมภาระเยอะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะด้านหลังนะคะเบาะสามารถพับได้ด้วยกว้างขวางนั่งสบายและแถมใส่ของได้อีกด้วย และคันนี้ยังมาพร้อมกับล้อแม็กคู่ใจจัดให้อีกสี่วงหล่อๆกับวันนี้ค่าตัวเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเบาๆสิบใบเท้าต้นๆตลอดอายุสัญญาเลย ประวัติเครดิตดีคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ออกรถศูนย์บาทได้เลยวันนี้ สนใจหรือมองหาเอาไว้ใช้งานอยู่สามารถคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าจิ้มหน้าโปรไฟล์น้องมินนี่ติดต่อมาได้เลย